ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีรับนโยบายอว.เดินหน้า1ตำบล1มหาวิทยาลัยสร้างอัตลักษณ์หัตถกรรมจักสานไม้ไผ่สุ่มไก่เกรดพรีเมียมของดีของฝากประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัยหรือโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ได้มอบหมายให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประกรณ์เกียรติเสวตเมธิกุลรองคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีดำเนินโครงการ1ตำบล1มหาวิทยาลัยในพื้นที่ตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประกรณ์เกียรติเปิดเผยว่ามหาวิทยาลัยได้ร่วมมือกับหน่วยงานองค์กรต่างๆบริษัทวงไผ่จำกัดและชุมชนกลุ่มจักสานไม้ไผ่ตำบลบ้านหอยจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้วิสาหกิจหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่ตำบลบ้านหอยเพื่อพัฒนาและยกระดับกระบวนการการผลิตสุ่มไก่เกรดพรีเมียมพัฒนาอัตลักษณ์ผลิตภัณฑ์ของชุมชนสุ่มไก่เกรดพรีเมียมสร้างรายได้และยกระดับเศรษฐกิจของชุมชนเพื่อการพึ่งพาตัวเองในส่วนการตลาดได้นำผลิตภัณฑ์ขายบนเว็บไซต์โซเชียลมีเดียการดำเนินโครงการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำด้านประธานกลุ่มวิสาหกิจหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่ตำบลบ้านหอยนายสำรวยอ่อนเกิดกล่าวว่าสุ่มไก่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมมากสร้างรายได้ให้กับชุมชนสุ่มไก่1เถามี5ใบราคาอยู่ที่ 500-700 บาทแต่เมื่อมีโควิด -19 ระบาดทำให้ยอดการสั่งสุ่มไก่ลดลงอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจึงได้เข้ามาให้ความรู้และนำเทคนิคคิดค้นลวดลายสุ่มไก่เกรดพรีเมียมพัฒนาช่องทางการตลาดโดยผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์กลุ่มวิสาหกิจหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่ตำบลบ้านหอยจังหวัดปราจีนบุรีสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ทางบ้านหอยช็อป .com ณัฐพล ดีอุดทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน
บสย.เปิดบูธช่วย SME ในงาน Smart SME Expo 2021 พร้อมให้คำปรึกษาช่วยผู้ประกอบการเข้าถึงแหล่งทุนแก้หนี้ นายนิสิต เลิศไกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงาน Smart SME Expo 2021 พร้อมด้วยนางนรินทิพย์ วิริยะบัณฑิตกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท PMG Corporation จำกัด ให้เกียรติเยี่ยมชมบูธบสย.โดยมีนายวิสิตวรกุล รองผู้จัดการทั่วไปอาวุโส สายงานบริหารช่องทาง และพัฒนาผู้ประกอบการ บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานบสย.ให้การต้อนรับ ณ ห6 Impact เมืองทองธานี เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมา สำหรับปีนี้บสย.ระดมทีมหมอหนี้และทีมผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานเขตนครหลวงและบสย. FA Center ให้คำปรึกษาช่วยผู้ประกอบการ SME เข้าถึงแหล่งทุนแก้หนี้ปรับโครงสร้างหนี้และตรวจเช็คสุขภาพทางการเงินฟรีตลอด 4 วันที่บูธบสย. B10A พร้อมทั้งโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ประกอบการ SME เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยส่งท้ายปีโดยในวันนี้เป็นการจัดงานวันสุดท้ายณ ฮ.6 Impact เมืองทองธานี รับฟังข่าวครั้งต่อไปในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี